LISA BLACKPINK ก่อนเข้าวงการ คิดว่าเคยมีแฟนหรือไม่จนถึงตอนนี้ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ ผมลองหาข่าวแล้วไม่เจอข่าวลิซ่าคบกับใครเลยครับลิซ่าไม่เคยมีแฟนเลยเหรอครับ อายุก็เยอะแล้วแอบตกใจอยู่ ไม่น่าเชื่อเลย สวยน่ารักเซ็กซี่ขนาดนี้ ไม่เคยมีแฟนหรือคบกับใครเลย แต่ถ้าใครมีข้อมูลก็บอกได้นะครับ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า คิดว่ามีนะแฟนหนูลิสก็คือพี่สาวคนโตจีซูไง <laughs> ความเห็นที่สองนะครับผม ต้องดูช่วงอายุลิซ่าด้วยครับ เข้ามา วาย จี ตอนอายุ สิบสี่ ปี ก่อนหน้าก็อยู่ทีมเต้นวีซ่าคูทีมเดียวกับแบมแบม ดูแล้วน้องน่าจะชอบการเต้นมากๆ และปกติสมัยก่อนผู้หญิงอายุ สิบถึงสิบสี่ ปี ไม่ค่อยมีแฟนไวเหมือนสมัยนี้ ถึงมีก็เป็นแค่ puppy love ครับ รักกันแบบเด็กๆ พอเข้ามา วาย จี เรื่องมีแฟนตัดทิ้งไปได้เลย นอกจากกฎแล้ว ตัวน้องต้องฝึกทั้งภาษา ต้องปรับตัว บาบา เยอะแยะ ความเห็นต่อไปนะครับผม ทำวิดีโอก็ให้จีซูเป็นนางเอก ลงรูปก็ลงคู่เจนนี่ นอนโรงแรมก็นอนพักห้องเดียวกับโรเซ่ เวลาเดินก็พยายามเดินควงทั้งสามคน แบ่งๆกันไป แค่แฟนสาวทั้งสามคน ลิซ่าก็ปวดหัวแล้ว <laughs> ความเห็นต่อไปนะครับผม ไป วาย จี ตั้งแต่อายุ สิบสี่ ก่อนนั้นน้องยังเด็กอยู่เลย อีกอย่างน้องเป็นคนตัวสูง โดดออกมาจากเพื่อนตั้งแต่เด็ก ปกติเด็กตัวสูงกว่าผู้ชายไม่ค่อยมีคนจีบกันอยู่แล้ว พอไปเป็นเด็กเทรน กฎเขาก็มีอยู่แล้ว ห้ามคบกัน ชายหญิงกินข้าวก็กินคนละเวลา ถ้าถามว่าจริงๆแล้วมีโอกาสคุยกับผู้ชายไหม มีแน่นอน มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เด็กฝึกชายหญิงจะไม่ได้คุยกันเลย แต่เขามาตามฝันมาฝึกเพื่อเป็นไอดอล ลองคบกันดูสิ ฝันคงสลายทันที หลังจากเดบิวต์แล้วยิ่งแล้วใหญ่ อายุวงก็ยังน้อย ลองคบแฟนดูสิ แทนที่จะรุ่งก็พังกันพอดี การเป็นไอดอลอยู่ที่โน่น เส้นทางมันไม่ได้สวยงามอย่างที่เห็น ความสำเร็จของน้องตอนนี้หรอกนะ มันกดดันมาก เป็นต่างชาติคนแรกและคนเดียวของค่าย จุดสนใจความคาดหวังมันสูงอยู่แล้ว ถ้ามีเรื่องไม่ดีขึ้นมา พังเลยนะอาชีพไอดอล เชื่อว่ามีคนมาจีบน้องแน่นอน เยอะด้วย แต่ก็เชื่อว่าน้องมีสติพอ ไม่หลงไปตามอารมณ์ อย่างน้อยก็อีก สองสาม ปีนั่นแหละ ตอนนี้อย่างมากก็คบเป็นเพื่อนกันไปก่อน ความเห็นต่อไปนะครับผม เท่าที่ดูลิซ่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะให้ความสนใจในด้านของความรักสักเท่าไหร่เลยนะ คิดว่าน่าจะยังไม่เคยมีแฟนมาก่อน พอมาเกาหลีตอนอายุ สิบสี่ ก็คงมุ่งฝึกซ้อมให้ได้เป็นศิลปินอย่างเดียวแหละ น้องอาจจะมีแอบชอบหรือคุยๆ แต่ก็คงไม่ได้พัฒนาไปถึงขั้นเป็นแฟนกัน ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ